ตอนนะ มันแย่จริงพี่พีท
มีหนูด้วยหนู คืออะไรอ่ะ
ไม่ใช่หนู
หนู
หรือเราจะไปเมกะ ไม่ร้อน เรากินข้าวเรากินอะไรอร่อยอร่อยไหม
เผื่อมันมีสูตรอะอยากไปดูสูตรไง
หิวข้าว
ซูชิวนๆไหม
ไม่ดีเลย
นี่อะไรอ่ะ
แต่โมเดลน่าจะชอบนะ
นี่อะไรคะ
โมเดลกินซูชิวนๆไหมคะ กิน มัสคาร่าค่ะ
เรียก
อะไรเหรอ
พี่เดียวไป
อะไรนะ
ไม่เดินไปไม่
เขาไปอีกแล้วพี่พีทอะ
มีคนอยู่ปะ
ไม่มี น้อง
ฮะ
ไม่ได้กิน
มาม่าหายหาย น้ำหอมตัวที่ปักหมุดหอมมากนะคะ ใครเอาก็ตักเลย เรามีตัว test อยู่ข้างล่างไหมพี่เก่ง
ไอตัวไหนลูก
ปักโก้ เอ๊ะ ใช่ไหม
มีค่ะ
ตัวใครปักโก้ หมดในสต็อกก็คือมีแค่นั้นก็คือมีแค่นั้นนะคะ ใครตักตักเลย อ่อนโยนกับลุงเดลอ่อนโยนกับลุงพีทหน่อย เดลเดลอ่อนโยนกับลุงพีทได้ไหม
เอาผมมาไง
ได้สิคะ
จริงถ้าผมบอกให้แล้วได้
เนอะ ลุงพีทฉี่บ่อยมาก ลิปพี่บุ๋มสวย ตัวเมื่อกี้ใช้ตัว Dior ค่ะ เบอร์หนึ่งศูนย์ศูนย์ค่ะ Forever ปักโก้คือคนนี้กลิ่นคล้ายคล้าย
เรียกคุณ
หอมมาก ลิปนางร้ายคนปากค้ำ ถ่ายรูป product มีรูปคู่ด้วยไหมคะ จะสะสมขวด ฮะ ลิปนางร้ายคนปากค้ำใช้สีอะไรมีตั้งแปดสีอุ้ย พี่เก่ง
อืม
ลิปนางร้ายปากค้ำใช้สีอะไรดี
ใช้สีเข้มแต่ว่าถ้าจะให้ดีกว่าสีปากมันก็จะเป็นลิปมาลากิ
แต่จริงๆถ้ากบสีปากก็ต้องอีกแบบนึงแต่ว่าถ้าชอบตัวนางร้ายก็
แต่ว่า แต่ว่า นางร้ายคือตัวเป็นเป็นตัวช่วยบำรุงอยู่แล้ว
มันบำรุงด้วยนะ ถ้านี่ว่านะ
ได้ทุกสีเอาสีที่ชอบดูตามสีผิวก็ได้
อืม ดูตามสีผิวดีกว่า
เพราะว่าเน้นบำรุงเลยตัวเนี้ยบำรุงเน้นกอส
มันเป็นออร์แกนิก ออกออร์แกนิก อันนี้หอมมาก ฉันให้เธอ ฉันฉีดอีกอยู่ดีไหม ฉันฉีดอีกไหม หอมจริง ฉันหน่อย ร้อยห้าสิบวันนี้ flash sale ทำเหมือนมีของเยอะ ซูมออก Total Look Fit Check อันนี้หนีบไว้ผมมันเด้ง แม่ไปไหน วิ่งกระโจมอกอยู่แถวเนี้ยค่ะ เห็นพี่พีทมาก็เลยวิ่งหายตัวไปแล้วก็จ้า ใช่ไหมพี่เก่ง พี่เก่งหัวเราะ หัวเราะแค่ <laughs> น้ำหอมผู้ชายกลิ่นไหนไม่ฉุนคะ
ฝรั่งหล่อก็ไม่
ฝรั่งหล่อ
ล็อตนี้ไม่ฉุนเลย
มีตะกร้าไหนฝรั่งหล่อ แล้วก็ Ocean Blue ก็ไม่ฉุน หอมสะอาดสะอาดกลิ่นคล้ายดาวิดาเออ
ดอเช่
ดอเช่
อ๋อแต่ว่าของผู้ชายอืม ไม่ฉุนเลยเนาะล็อตเนี้ย
ไม่ฉุนหอมสะอาดหมดเลย
ตัวอารีวันอารีวันก็ได้ตัวขวดสีขาว ไอซ์บู
อาลี อาลีวันก็คล้าย
ซี เค วัน
ซี เค วัน
ตัวไอซ์บูก็หอมสะอาดจะมีตัวเป็นเอออารีบีอะที่จะเข้มนิดนึง
จมูกสวย นี่เขายังบอกให้ฉันไปทำจมูกฉันงงมาก ฉันแบบถามจริง ให้ฉันไปทำจมูกถามจริง <laughs> ยังยังคาใจจนถึงตอนนี้นึกออกมาพี่เก่งหนูพูดหลายรอบว่าแบบ เฮ้ย เราจะเชียร์กันไปเรื่อยไปเปื่อยกันขนาดนี้เลยเหรอถามจริง เออ นี่เลยแบบ พี่คะ เดี๋ยวนะจมูกหนูไม่สวยเหรอ งงมาก ใช่ไหมอ่ะ หมดก็คือหมดค่ะ อ๋อ แต่ถ้าน้ำหอมผู้ชายอีกอันหนึ่งที่หอมมากคือตัวโมชั่นกลิ่นคล้าย Chanel Allure ก็คือเบอร์ห้าสิบ เสร็จละโมเดลเตรียมตัวค่ะ ถุงไว้เผื่ออ้วก แมสอันนี้แมสอันนี้แมสแมสอะไร แมสเก่า ลุงพีเข้าห้องน้ำอยู่ค่ะ
เออรองเท้า
อ๋อ มอลลี่นะคะ ไป Factory ได้นะคะ ต้องไปที่ Factory นะ จ๋า
มีได้ปะ
ไหนคะ เดี๋ยวป้าไปซื้อให้ใหม่โธ่หนูจะใส่รองเท้าป้าไปเหรอหนูใส่รองเท้าสีดำสิ สวยอยู่นะ โมเดลแกล้งป้าเหรอ
ไม่สวยตรงไหน
ฮะ
น่ารักจริง อะไรอ่ะ
อันนี้เบอร์ศูนย์
เก่ง
อ่ะลูก
มันตลกตรงไหน
นะตลกนะ มันเหมือนเราอยู่
ไม่ได้ค่ะ ดูน้องพีทแต่งตัวมาสิเราจะแต่งตัว อย่างอื่น อันนี้น่ารักมากสายชาร์จอย่าเทไลท์ได้ไหมพี่บุ๋มเอียงว่ะ
เกาหลีแน่
<laughs> พี่พีเขาเข้าห้องน้ำนานนะคะ อ๋อ ฉันมี Care Bear เยอะมาก ที่เป็น Care Bear มาจาก ค่ะ ที่เป็น พี่เก่งไปเอาของหน้าบ้านแม่
ไอ้ เขาส่งชุดสูทมาแม่ต้องใช้
เบอร์หนึ่ง
อีก
ลิปนางร้ายคนปากค้ำใช้สีไหนดี
พวกนี้ได้เปล่า พวกนี้ได้เปล่า
แต่นี่ว่าสักสีเบอร์หนึ่ง
ค่ะแม่
เบอร์หนึ่งก็ไม่จัด เบอร์สี่ก็ไม่จัด เบอร์หนึ่งจะเป็นสีส้ม เบอร์สี่ได้ เบอร์สี่จะเป็นสีชมพูค่ะ สองสีนี้นี่ว่าทารอด
ของเดวอยู่นี่ไง
ไปยัง
อยู่ห้องน้ำ
รองเท้า ถอดรองเท้าแบบ
เยลีไปด้วยเหรอ
ไอเนี้ย รองเท้าสีดำมาลูก
เยลีไปด้วยเหรอ
ไม่ไม่สีดำนี้เส้นปี๊ดเลยค่ะ
ไม่ไปค่ะ เราไปกันเองค่ะ
ไอ้ที่เดินมา
เพราะว่าแบงค์
ไอ้เจ้าสายพวกนี้มันน่ารักมากเลย
สวย
ป้าเครียดมากหน้าผากป้าแย่มากโมเดล
ทำไมอ่ะ
หน้าผากป้าไม่เนียนเลยตอนนี้เป็นผื่นแบบหนักมาก
นิดเดียวยังไม่ลงเลย
นิดเดียวเหรอ เนอะ
ก็ดีกว่าดีเยอะมากเลย
กอบอเปลี่ยนเสื้อไหม โอ้โห มันไม่โป๊ขนาดนั้น พี่พีเข้ากล้องมาเร็ว เราจะไปแล้วเนี่ย
หา
แล้วยาบำรุงเลือดต้องกินเรากินหลังอาหาร
กบเสื้อโป
เรากินธรรมดาได้ไหม
ทุกคนบอกกบเสื้อโป ไม่
โอ้โหให้มันร้อนขนาดนี้ให้มัน
เสื้อ เสื้อโป เสื้อโป
แสดงละครเก่งเหมือนกันนะเราอ่ะ
จริงทุกทุกคนใครคิดว่าเสื้อหนูโป๊บ้าง เสื้อหนูโป๊
มัน
คอมันลึก
อย่าให้ฉันเห็นว่าเธอแต่งตัวโป๊กว่าฉันนะ นี่มันจะแค่เล็กๆน้อยๆมันจะอะไรกัน
โป๊นี่มีแต่คนบอกโป๊โป๊เห็นไหมโป๊โป๊
โมเดลขาเสื้อป้าโป๊เหรอคะ
โมเดลเป็นเด็กห้ามพูดโกหกนะคะ
ก็ไม่นะ
เออ เห็นไหม
โมเดล
โมเดลใส่สายเดี่ยวเลย
โมเดล
โป๊
ตอนนั้นเจ๊ยังใส่สายเดี่ยวได้
โป๊ค่ะ
จริง
โมเดล
โป๊ค่ะ
ตอนนั้นตอนที่เราไปทะเล
โมเดลอะไรคะพี่เก่ง
ใช่
โมเดลอะไรคะ
ตอนนั้นเจ๊ยังใส่สายเดี่ยวเลย
โมเดล
จริง
โมเดล
ฮะ
กระซิบกระซาบอะไรกัน
คืออะไรอ่ะ
แต่นี้มันกลางได้
โป๊มีแต่คนบอกโป๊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 
พี่เก่งเสื้อหนูโป๊เหรอ
อันนี้สีอะไรอ่ะ
เปลี่ยนเรื่อง
กูจะใส่คู่นี้
โป๊ไหมครับ
พี่เก่ง หนูกับคุณแม่ของพี่เก่งใครแต่งตัวโป๊กัน
เยลี่
เห็นไหม
ค่ะแม่
ข้างคุณแม่ของเก่ง นี่หลอดใหม่น่ารักไหม
ทุกคนเข้าข้างหนูหมดเลยว่ามีคนบอกว่าโป๊กับไม่โป๊อะไรอ่ะ
พี่พีดู
ไม่
หลอดใหม่ สวยไหม
ช่วยกันซื้อด้วยนะครับ อะไรไม่รู้สีชมพู
มันยังไม่มี มันยังไม่มี
ซันสกรีน
พี่พีทแล้วหนูโยนน้องไปไหนแล้วว่ายา
อันนี้อันนี้
ยาเซี่ยวสีฟ้า
ไม่รู้ ก็หนูเอาใส่ปากไปแล้วนี่เมื่อกี้
อะไร ไปไหนแล้วอะ ไปไหนอ๋ออยู่นี่ หนูช่วยเดอะไอ้นี่ไงเดอะวอยอ่ะ
มีคนเข้าข้างหนูว่าไม่โป๊ไม่โป๊ครับเต็มเลย
ขอกราบขอบคุณค่ะ
<laughs>
พี่พีชจับขายตลอด
อันนี้เป็นแพ็กเกจจิ้งใหม่ใช่ไหม
ใช่แต่ว่ายังไม่ออก อีกประมาณชาติเศษ
อันนี้
เราพร้อมแล้วนะ
อืม เขาขายของให้หนูไหม
กินแล้วนะให้ผิวเร็ว
ครีมเติมน้ำให้ผิว นี่เหรอ นี่เหรอ นี่สีขาวขาว อันนี้
พี่พีทพูดสิคะว่าห่วงเขาบอก พี่พีทอย่ามามองหน้าผากหนูได้ไหมอะ
เขายังไม่ได้ทำอะไรเลย
ทำไมต้องมองปมด้อยหนูด้วยอะ
เป็นอะไร
มองปมด้อยหนูทำไมอะอยู่ในกล้องมาก่อนเลยถือสินค้าด้วย
เรามีอันนี้ อันนี้นะครับ อันนี้ แล้วเราก็มีอันนี้ เอ้ย อะไรอ่ะหนู อันนี้
แรงมากโมเดลลุงพีทมองปมด้อยป้า
เป็นกระปุกสีขาว แล้วเราก็มีอันนี้เป็นหลอดสีขาว
ผมก็ลง
อ๋อ เรามีอันนี้ อันนี้ดีที่สุดเลยครับ อันนี้คือน้ำวิตามินของเขาเอง หนูมีอะไรให้ขายไหม อันนี้ อันนี้ขายไหม
ให้พีทกลับมาขายตอนกลางคืน
อันนี้อันนี้ อันนี้ขายไหม หนู
จ้า
อันนี้ขายปะ
ไม่มีขายเราหมดเรา
มีอันนี้ แต่อันนี้ไม่มีขายนะครับ หมดแล้ว
ว้ายแตก
ไม่แตก อันนี้มีน้ำ
โมเดลลุงพีททำลายบ้านเราแล้ว
น้ำหอมมั้งครับ อันนี้
อันนี้หอมมากห้ามเอาไปใช้ในเชิงพาณิชย์นะทุกคนห้ามเอารูปพี่พีไม่ใช้นะ
มีอันนี้
แต่ลูกกลิ่นเนี้ยหอมมากที่หนูฉีดทุกทุกวันเลยหอมไหม
แล้วมีพวงกุญแจน้องหมาด้วยนะครับ
ฉันจะปักหมุดกลิ่นนี้ให้
น่ารักมาก โมเดลเราอยากขายอะไรไหมคะ
โมเดลเข้ามาไม่ได้
โมเดลเขาอุ้ยโมเดลได้อันนี้มาใครซื้อให้เนี่ย
บ้าบุ
ขอดูหน่อยสิขอหยิบหน่อย เอามันเอาออกไงอ่ะ
เซรั่มมาดีสุดแต่หน้าหนูพังอยู่ตอนนี้หนูไม่อยากขายแล้ว
โอ้ยเอ้ยเดี๋ยวทำให้ทำให้ทำให้ค่ะ
เศร้า
ทำเองได้
พูดอะไรไม่ได้เลยเสียใจมาก นี่นี่นี่อันนี้หอม ปักหมุด
อ๋อเขามัดไว้เพราะกลัวหายนี่
นี่อันขวดยาว
เรามี เรามีที่ฟอกเป็นแบบการ์ตูนด้วย
นี่นี่อันนี้หอมไหมอะดม
ไม่แต่เชือกปูเจนมัดให้
ใช่ใช่เพราะกลัวหลุดหายไงคะ อืมหอม
หอมยังไง
ใส่ไว้ดีละ
ใส่เอง
หอมยังไง
แต่ว่า เขามี paper ออกมาว่า <laughs> มันกันฝุ่นไม่ค่อยได้เพราะว่าเราไม่ได้อยู่ในอากาศปิดเหมือนในโฆษณา
เฮ้ยพี่พีหนูถามว่าหอมไหมหอมแบบไหน
หอมค่ะ หอมแบบ fresh ใช่ไหม
กลิ่นคล้ายตัว เออีเซ่อีเซ่อะไรนะอีเซ่มิยากิ
เฮ้ยเรามีอันนี้เรามีอันนี้
ตัวที่ปักหมุดให้
อันนี้คือของดีเลยทำไมมาอยู่นี่อ่ะ
ก็หนูขโมยมา
อุ้ยอันนี้น่ารักเหมือนกันเนี่ย
พี่พีหนูมี
นี่มาจากไหนอ่ะ
เอามาให้ลูกค้า
แล้วมีเรามีของดีครับ
วันนี้ให้พี่พีมาช่วยขายของได้ไหมล่ะ
ก็คือ เรามีอันนี้แต่ไม่มีขายเลยนะ มีสีนี้ มีสีนี้
นี่ถ้าพี่พีช่วยวันนี้มี Care Bear ขายถ้าเกิดจะไป
มีสีนี้
Factory อ่ะ
เป็นถุงผ้า
แต่ว่ามันยังไม่ได้มาขาย
มีสีนี้ เออนี่ก็น่ารัก
แต่ว่ายังยังไม่ได้ขาย
มีสีนี้
ต้องหาวันก่อนพี่พีเอาวันเสาร์อาทิตย์ไปแล้วอ่ะ
แล้วก็มีสีนี้ มีสีฟ้า แล้วก็มีสีเขียว
ลูกค้าซื้อไม่ถูกแล้ว
ไม่เราไม่มีขาย
โมเดลงงโมเดลอยากได้ถุงแบบนี้ไหม แต่ให้ได้แค่สีสีส้ม
หมดแล้ว
วิเราน่าจะใส่หมวก หมวกไปเนาะ
เราไม่เหลือแล้วครับเราเหลือแค่นี้
นี่เมื่อวานหนูซื้อเซ็ตใหม่มา
เออ เออน่ารักเนอะ
น่ารักเนาะ น่ารักเนาะ เราขายอะไรไม่รู้
นี่ของหนูใช่ไหมแบบนี้
ใช่นั่นของหนูแต่เนี้ย
นี่ของ อันนี้ของน้องบุ๋มครับ
แต่เนี้ยเหลือแต่เนี้ยเหลือที่เหลือของวันนั้น แต่หมวกหายไปไหนล่ะ
แล้วก็เหลือแค่นี้เหลือสีส้ม
นี่ไง หรือวันนี้ป้าใส่หมวกนี้ไป จะได้กันฝุ่นที่หน้า
แต่ไม่ได้ขายฮะ หนูมีอันที่แกะแล้วไหม
นี่
ได้
แล้วมาเดี๋ยวใส่นั้นสิ
เออหมวกนี้เขาไม่เหลือเลยสักใบหนึ่งอ่ะ จริงๆวันนั้นว่าจะเก็บแต่กลับมาหายหมดแล้ว
เอ้ย
วิน่ารักจังโมเดลมาโชว์ตัวเร็ว
ไม่ได้เด็ก
เอาไม่ได้เหรอ
เฮ้ยน่ารักโมเดล
เต้าหนู
หนูหมวกโชว์ทุกคนเร็วมาใกล้ๆเขายังไม่ได้สักใบตอนแรกว่าจะเก็บลงมาอีกทีหมวกหายไปหมดแล้ว หมวกมี
มีสองแบบ
มีหนูก็มีเขา เอาใส่ไว้ก่อน
ไม่ใส่แล้วเดี๋ยวโดนหน้าไม่เอาไม่ใส่แล้ว
มีสองแบบ
มีสองแบบ นี่มีสองแบบ
ใช่มีสองแบบ
หมดแล้วฮะหมวกก็หมด ถุงก็หมด
ต้องเป็นคนที่มาเจอเราโน่นถึงจะได้นะ
ใช่ใช่ต้องมารับกับมือนะ
ใช
โอ้
่
ให้ยกให้
ไม่งั้นก็ไม่ได้แบบ
บุ๋ม หายใจไม่ออก
ทำไมอะ
ส่งมา
ไลฟ์อยู่
ของบุ๋มด้วยแต่ว่าบุ๋มไม่ได้ไปเขาไหม
หนูไม่ได้ไปพรุ่งนี้หนูมีงาน หนูพูดอยู่
โอ้เขาจ้างตั้งสองล้านห้าไม่ได้ไปอีล้านหนึ่งไปอีล้านห้าไป
แม่
อุ้ยขอโทษ
ไม่ได้จ้างด้วยของงานพี่พีทไลฟ์ไลฟ์อยู่ตอนนี้
โอ้ขอโทษค่ะ
แล้วก็เป็นงานที่เตรียมไว้ อันเนี้ยเราเพิ่งคุยกันเพิ่งไปเจอเขา
โอ้ขอโทษค่ะ
แล้วหนูก็บอกเขาวันนั้นแล้วว่าหนูว่าไปไม่ได้
อุ้ยหยุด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  stop ขอโทษ
แต่แม่บอกเขาตั้งนานแล้วว่าแม่ไปไม่ได้แม่เจอเขาก่อนโอเคไหม
เขากำลังเถียงกัน
คือมันไม่ได้หรอกเพราะมันเดินลำบากมาก
แล้วมันฉุกละหุกมาก
อืมอันนี้เข้าใจ
มันไม่ใช่อ่ะแม่หาเพื่อนเป็นเพื่อนแล้วอันเนี้ย
ไม่เป็นไรหรอกเดินคนเดียว
เพราะเขาไม่ได้บังคับอะไรหนูเลยเขาบอกว่าไม่เป็นไรแต่แม่เริ่มเป็น
เออเขาดีมากโอเคโอเคจบ
เขากำลังเถียงกันนะ
ฮะ
คือเขาจะเอาหนูไปไงแม่อะ
เออมีคนมาชวนแม่ไปเรียนที่ที่พีทเรียนอะที่มีเมทนี เรียนคอร์สอะไร
อืมอืมอืม รู้ครับ
เออ
ผมไปสอนน่ะ
ใช่ไหม
ใช่พี่พีทไม่ได้ไปเรียนค่ะ
ตอนนั้นผมไปสอน
แล้วมีคนไปจะให้พี่พีทไปเรียนอะไรไม่รู้อ่ะแต่หนูบอกว่าเดี๋ยวนี้พี่พีทเป็นสอนแล้วอ่ะไม่ได้น่าไม่น่าจะเรียนแล้วแหละ
แม่ไม่ไปเรียนหรอก อันนี้ก็เขาให้ไปเรียนในที่เขาเรียนเทรดแต่ว่าเขาจัดคอร์สที่เหมือนกับที่ปุ๊กไปเรียนเขาเชิญแม่ไปเรียนแต่แม่ไม่ได้เสียตังค์แต่ไม่ได้ไป มันไม่มีเวลาหรอกตอนนี้ก็คือแย่
ใช่ใช่
เข่งถ้ามาพวกนี้ไม่ต้องรองเท้าฟีด
ไป
อันนี้น่ารักนะครับ
แล้ว
อันนี้ไว้แถม
โอ้โหเก่ง
อันนี้ไว้แถมใช่ไหม
ใช่
เก่ง
ยืนเอาเลย
เฮ้ยของหนูเอง
เก่งมันคือใช่อ่ะ
ถุงเซเลอร์มูนอะนะ
ถ้าเอง
มีอันนี้ด้วย
ได้
อันนี้ก็ไว้ขายฮะ
เพื่อนอย่าเยอะ เก่ง
ลิปสติก
โอเคเลยได้
อันนี้อันนี้
ฮะ ฮะ
โมเดลพร้อมแล้วเหรอคะ
วิ่งเลยเอามา
โอเค
ไป
ไม่ใช่
แผลขนาดนี้
เดี๋ยวอะไรไปบ้างลูก
ตัวอะไร
ไม่ไปไหนเลย
เอามาหนูเล่นเฉย
มันจะดีใจกว่าด้วยซ้ำ
เอาเอามาโชว์เหรอ
ๆไม่
เศร้า
เล่าเรื่องอะไร
ก็บอกว่าหน้ามันแพ้มันแพ้มากมันเป็นตุ่มแบบเป็นผื่น
แพ้เหรอ
แพ้ฝุ่นมันที่ไปเดินโมเดลไอทุกแต่หนูอะผื่นขึ้นหนักมาก
นี่ไปหาลง นี่หนูไปโรงพยาบาลไหนมาเนี่ย
โมเดลขา
คะ
ขึ้นไปหาพี่จุ๋มหน่อยแล้วบอกว่าขอกันแดดหลอดที่แกะเมื่อกี้หน่อยเดี๋ยวป้าถือไปด้วย
เก่ง
โอเค
จ้า โอเคเลย
ผม
ขอเปลี่ยนรองเท้า
ไม่ต่อ
ผม
ก่อน
ก็
แสกกลางแล้วก็แบบ
ม่วง
หลานหนูโต
แพงเลยอ่ะ
พี่พีทแหละ
แล้วอ่ะ
แต่ถ้ารองเท้าสูงกว่านี้มันจะสวยกว่านะ
เห็นไหม ต้องไปงานกับแม่ไง
แต่ลำบาก อะไรนะ อะไรนะ
ต้องไปงานกับแม่ไงต่อไปงานพี่พีทพี่พีทคือน้ำลายเอื้อกเลยแล้วก็จะโดนด่าในรถแล้วนะว่าหนู
ใคร เรื่องอะไรกัน
เย้
อะไรเหรองง
พีทงงเหรอ
เออไม่เข้าใจ
นักธุรกิจมานั่งขายของเนี่ยเท่มาก
เพราะว่าอะไรเพราะว่าพี่
ขายขาย
รองเท้า
พีรักหนูใช่ไหม
รองเท้าเก่งดีไซเนอร์
ใช่ขายอะไรก็ไม่รู้
อันนี้ขายอะไร
ไม่รู้
รองเท้ามันเตี้ยเกินไปไหม
ขายปากกา แคร์แบร์
แต่ถ้าสูงแม่ก็ยืนไม่ไหวนะถ้าคู่นั้น
เอาหรอนี่ของโมเดลขายไม่
เออ
คู่นี้มันบังคับมากเลย
ได้ครับ
ใช่ไหม
โชว์สินค้าแต่ต้องมีผู้ใหญ่อยู่ด้วย โชว์ได้ค่ะ แต่ต้องมีผู้ใหญ่อยู่ด้วยกลัว
รองเท้า
อยากได้หมวกทำขายไหมทำขายไม่ได้
โอ้ เก่ง
โมเดลไอเหมือนกันนะเนี่ย
เอาดีไซเนอร์
เอาลงไหมอะคะ
ดีไซเนอร์
บอกให้เอาหน่อยเดี๋ยวคนจะเดินมาถาม
ดูแล้วหิ้วกระเป๋าชาแนล
เอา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 กันแดดที่พี่จุ๋มเอาขึ้นไปให้ป้าเมื่อกี้ที่แกะ
หนูดูจบ หนูดูส้นก่อน
อ่ะ
แล้วป้าจะเอาหลอดอีกแบบหนึ่ง
เดี๋ยวลองเปลี่ยนแต่คู่นั้นก็สวย
คู่นี้สวยคู่นี้มันเหมือนแบบในแคตตาล็อกเลยนะ
ขึ้นไปแล้วบอกพี่จุ๋มว่าพี่จุ๋มขอกันแดดหลอด ที่เอาขึ้นให้พี่ป้าบุ๋มเมื่อกี้หน่อย ไปไหนอะ
แต่เก่ง
อะไรนะขายเสร็จแล้วไง ปิดไลฟ์ปิดไลฟ์
แล้วเราจะถือกระเป๋า
บอกคนเองเนี่ยว่าปิดไลน์อะ
ต้องปิดไลฟ์แล้วนะครับ
อุ้ยผอมมากเลยอ่ะชุดยี่ห้อนี้แบบสุดๆอ่ะ
เราต้องไปข้างนอกแล้ว
ยี่ห้ออะไร
อีซับเหนือ
จริง
ฮะ
อีซับเหนือ
พรุ่งนี้ไปวิ่งสวนลุมไหมคะ
อะไรนะ เก่งรู้ได้ไง
พรุ่งนี้ไปงานที่โรงพยาบาลครับ
ครบรอบสิบปีค่ะ
อุ้ยเก่ง ไม่ได้นะ
ครบรอบสิบปี
อืมคู่นั้นดีกว่านี้
เขาบอกว่าปิดเก่งเทแขกอีกแล้ว
คู่นั้นดีกว่า
ได้ถุงเขียวมาสวยมากต้องสิบเก้าบอก
ไม่มีนะหนูชอบคู่นี้
ฮะ
คู่แต่มีส้นมันสวยเลย
ใช่ใช่อย่างที่บอกไม่มีขายนะครับ
คู่นี้
ฮะ
ไม่มีขาย
เห็นไหมคู่นี้
แล้วก็ไม่มีให้ที่ไหนด้วย
แต่คู่นั้นเกิดนะ เกิดแต่ไม่ต้องสูงเยอะถูกไหม คือมันเอาความจริงอะ สูงร้อยเจ็ดสิบสามก็พอนะ